จะนอนกอดหมอนบนเตียงหรือบนดอยกาแฟจากร้านในซอย
สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านนะฮะพี่แว่นไปศัลยกรรมมาที่เกาหลีครับทำตา 3 ชั้นนะโอเค วันนี้พี่แว่นจะมารีวิวแว่น GUNNAR นะผมซึ่งนำเข้าโดย ARC นะฮะเป็นแว่นตาเล่นเกม หรือว่าแว่นตาถนอมสายตานะฮะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อน โอเค แว่น GUNNAR เนี่ย เขา เป็นแว่นที่โดดเด่นเรื่องการถนอมสายตา เขาไม่ได้โลดแล่นเฉพาะในวงการเกมเขาอยู่กับหลายวงการมากๆครับไม่ว่าจะเป็น กีฬาหรือว่านักดนตรีหลายอย่างครับ brand ambassador เขามีเยอะนะครับผมซึ่งที่พี่แว่นได้จาก ARC มาค่อนข้างหลากหลายรุ่นนะฮะจะมีรุ่นอันนี้แกะแล้วนะ จะเป็นรุ่นที่ GUNNAR ทำกับ Razer ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ก็จะเป็นดำเขียว นี่ฮะ ขาเป็นสปริง รูปแว่นเนี่ยจะเป็นทรงโค้งนะฮะ แหมดังแมปอย่างพี่แว่นนี่ก็หมดสิทธิ์นะ <laughs> หรือว่าจะเป็นรุ่นที่แบบดูแบบ <coughs> เหมือนเป็นวัยรุ่นหน่อยเป็นกรอบพลาสติกก็มี นะฮะ จะเป็นตัวไหนวะตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ ที่จริงมันมีหลายสีมากที่หยิบมาเนี่ยก็เป็นแค่ตัวอย่างนะ ส่วนอันนี้ก็จะดูแบบ ขรึมๆผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย กรอบก็เป็นกรอบเหล็กนะฮะจับแล้วก็จะเย็นนะ ขาเป็นสปริงเหมือนกันส่วนตัวนี้ไม่ได้แกะมาครับก็ คล้ายๆกันอารมณ์คล้ายๆกัน ข้างหลังก็อันนี้เป็น MLG ครับ Major League ได้ข่าวว่าเขาเซ็นสัญญา กับไอ้ Counter Strike Go ละนะฮะรายการ Major ที่อเมริกาเป็น MLG หมดละนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นอีตาอะไรเนี่ยจำได้ปะ Cloud9 นะตัวเนี้ยอีตา Nothing ครับ เพื่อนก็ยังเห็นคนใส่อยู่นะ ต่างประเทศ Nothing ก็เห็นใส่นะ นะตอนนี้ก็ใส่บ้านเราก็ยังมีเซอร์จี้ใส่ครับมีหลายคนใส่ครับเซอร์จี้ก็ใส่ตัวที่เป็น Razer นี้นะผมพี่แว่นเคยลองมาแล้วนะฮะสำหรับแว่นตา GUNNAR เนี่ยสรุปรวมๆฮะอย่างเจ้าตัวเนี้ยเลนเขาจะเป็นเลนใส แต่ส่วนมากที่เห็น GUNNAR จะเป็นเลนเห็นปะสีจะเป็นสีเหลือง เนี่ยพี่แว่นวางไว้เลย feeling ของมันอะเวลาใส่นะครับผมคือมันจะยังไงอะทำให้เรา สายตาเราอะไม่ล้าถ้าเทียบกับแว่นปกติที่ใส่อะด้วยการกรองแสงของเขานะกรองแสงของเขา แล้วพอไม่ล้าปุ๊บอะมันทำให้เรามีสมาธิในการจดจ่อภาพหน้าจอมากขึ้น นึกออกป่ะฮะมันเป็นผลต่อเนื่องของเขาอะความอันนี้พูดจากความรู้สึกพี่แว่นล้วนๆนะที่เคยใช้มาก็คือพอเราเล่นแล้วไม่ล้าเนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิกับการเล่นเกมมากขึ้น นะฮะผมมันเลยทำให้performance ในการเล่นเกมอ่ะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องดีขึ้นไม่มากก็น้อยฮะสำหรับสายตาแต่ที่แน่ๆฮะเพื่อนมองว่าจุดเด่นที่แว่นตาGUNNAR ทำออกมาก็คือการถนอมสายตาในการเล่นเกมนี่แหละฮะถึงแม้ว่าณตอนนี้จอมอนิเตอร์ ในการเล่นเกมนะฮะมันจะลด low blue light ลงลดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสายตาลงแล้วอะแต่มันแค่ใช้คำว่าลดนะฮะมันไม่ใช่คำว่าไม่มีเลยนั่นหมายความว่าจอที่ low blue light ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนตอนนี้ทำเกือบทุกยี่ห้อ มันก็ยังมีแสงสีฟ้าอยู่แต่แค่ เล็กน้อยลงหรือว่าจางลงแค่นั้นเองถ้าเรามีแว่นที่ถนอมสายตา มันก็จะช่วยได้อีกแรงหนึ่งนะฮะสายตาเราเนี่ยพระเจ้าให้มาคู่เดียวนะครับผมไม่มีอะไรนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ ARC ก็นำเข้าGUNNARอยู่นะผมไปลองใส่ดูได้ครับบางร้านหรือว่า Razer Store ก็น่าจะมีนะฮะผม ไปลองดูก่อนว่าหน้าเบ้าหน้าเรานี่รับกับอันไหนไม่ใช่ว่าอย่างพี่แว่นดั้งอย่างแมปเงี้ยไปหวดอันโค้งๆมาอย่างเงี้ยมันก็ ไม่โดนดั้งอ่ะนึกออกปะมันไปโดนแก้มนะฮะเนี่ยมัน เป็นแก้มล้างไว้เดี๋ยวลองดูก่อนนี้ นี่เห็นปะ โอ้โหนี่แก้มกูล้างเลยเนี่ย ดั้งกูอยู่นี่ การเลือกแว่นสำคัญครับพี่แว่นเนี่ยใส่แว่นมาเกือบทั้งชีวิต ต้องเลือกแว่นที่แบบเข้ากับเบ้าหน้าเราแล้วก็ใส่แล้วสบาย นะฮะใส่แล้วสบายพี่แว่นบอกว่าต้องไปลองใส่ดู นะฮะต้องไปลองใส่ดูว่าใส่ปุ๊บกระชับหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าส่วนเลนนี่หายห่วงเลนของGUNNARก็เป็นเลนที่เขาออกแบบมาอย่างเป็นพิเศษอยู่แล้วนะฮะ โอเคใครที่สนใจเจ้าตัวแว่นตาถนอมสายตาแว่นตาสำหรับเล่นเกมGUNNARฮะ พี่แว่นมองว่าเป็น choice หลังๆก็ได้นะฮะถ้าบางคน gaming gear ยังไม่ครบก็ไปสะสม gaming gear ให้ครบก่อนแล้วกัน choice หลังในที่นี้ก็คือถ้าน้องเงินเหลือทุกอย่างครบแล้ว มีจอมอนิเตอร์ที่ low blue light เรียบร้อยแล้วแว่นเล่นเกมก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ควรจะมีแหละฮะพอเวลาใส่ปุ๊บมันก็ดีต่อสายตาเรามันมีข้อดีแหละครับผมถ้าใช้ก็มีข้อดีแหละผมโอเค ARC นำเข้านะ <laughs> โอเควันนี้พี่แว่นและแว่นตาGUNNARขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ